วิธีเชื่อมต่อจอยบลูทูธ G9 2024 อันดับแรกเราก็มาดูคู่มือการใช้งานในกล่องนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ดูคลิปต่อไป วิธีเชื่อมต่อกับ iOS iPhone iPad นะครับ กด Home บวก B พร้อมกันไฟจะขึ้นเลข 4 iOS เกมต้องรองรับจอยนะครับ ถ้าเกมไหนไม่รองรับจอยจะไม่สามารถเล่นใน iOS ได้ ต่อมาจะเป็นระบบ Android ไม่ว่าจะเป็นมือถือ Android หรือแท็บเล็ต Android ก็เชื่อมเหมือนกันนะครับ กด Home บวก B พร้อมกัน ไฟจะขึ้นเลข 4 ต่อบลูทูธเล่นได้เลยนะครับ เกมต้องรองรับจอยนะครับ ถ้าเกมไหนไม่รองรับจอยจะไม่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับ เกมที่ไม่รองรับจอยของระบบ Android กด Home บวก A พร้อมกัน ไฟจะขึ้นเลข 1 แล้วต่อบลูทูธกับมือถือ แล้วก็มาโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ชื่อว่าแอป Shooting Plus V3 นะครับ เข้าแอป Shooting Plus V3 แล้วก็มาเปิดตรวจสอบสิทธิ์นะครับ นั่นก็จะขึ้นแบบนี้แปลว่าเชื่อมต่อแล้ว เชื่อมต่อกับจอยแล้วนะครับ เราก็มาเลือกเกมที่เราจะเล่นนะครับ เกมก็จะมีประมาณเกือบทุกเกมนะครับ ที่ อยู่ในแอปนี้เล่นได้ทุกเกมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire PUBG เกมฟุตบอลนะครับ สมมติเราจะเล่นเกม ROV นะครับ ก็เข้ามากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Home บวก Up นะครับ รอมันโหลดให้เสร็จ เข้าเกม ROV เราก็เล่นได้เลยนะครับ วิธีการ mapping ปุ่มเองก็กดสตาร์ทนะครับ นะ แล้วเราจะวางปุ่มตรงไหนเป็นตรงไหนเราก็ตามใจชอบเลยนะครับเห็นไหม วางเสร็จเราก็กดบันทึกนะครับ ตกลงแค่นี้ก็ตั้งค่าปุ่มเองเลยนะครับ วิธีต่อเล่นกับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยการใช้ตัวรับสัญญาณนะครับ กด Home บวก R1 พร้อมกันนะครับ ไฟจะขึ้นเลข 1 เลข 2 ก็ต่อตัวรับสัญญาณกับคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้ามันต่อแล้วไฟมันก็จะหยุดนะครับ ส่วนเล่นเกมใน Steam เราก็ มาตั้งค่าจอยนะครับ เลือกตั้งค่า กด controller นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานจอยนะครับ แล้วก็เข้าเกมเล่นได้เลยนะครับ วิธีเชื่อมกับ Nintendo Switch กด Home บวก R2 พร้อมกันนะครับ มันจะไฟก็จะขึ้น 2 3 มันก็จะเชื่อมต่อกันเลยนะครับ